Seal the love. Cherish your life. Seal the love ความฝันที่เฝ้ารอแต่มีเวทมนต์บันดาลให้มันเป็นจริงดังหัวใจในนาทีนี้ อยากอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ต่อไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RGT อยู่กับผมครับหลิว RGT เป็นยังไงกันบ้างครับกับเพลงที่ผมเปิดให้ฟังตอนต้นคลิปสนุกกันบ้างไหมครับผมเป็นเพลงของเกมซีลออนไลน์เวอร์ชั่นภาษาไทยครับที่หาดูได้ยากมากๆผมไปเจอมาในตอนที่ผมหาดูอะไรเรื่อยเปื่อยคลายเครียดใน YouTube ครับผมแล้วดันไปเจอมาพอดีผมเลยนำเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับก่อนไปรับชมเพลงเต็มๆเรามาพูดคุยกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับผม เพลงนี้ครับชื่อเพลงว่า Seal the Love แปลเป็นไทยคือผนึกแห่งรักนั่นเองครับ ขับร้องโดยคุณลิซ่าปาริชาติแก้วกำพลซึ่งคุณลิซ่าครับเป็นนักร้องนักแสดงสาวสวยที่มีผลงานการแสดงมากมายในยุค เก้าสิบ อาทิเช่น เกิร์ลเฟรนด์ สิบสี่ ใสกำลังเหมาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันครับคุณลิซ่าอายุ สามสิบหก ปีแล้ว และได้ห่างหายจากวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับผม ปัจจุบันคุณลิซ่าเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นนางสาวอาทิตาบริสุทธิ์ เอาละครับ ผมไม่ขอพูดมากไปกว่านี้ดีกว่า เอาพอคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม เราไปชมมิวสิกวิดีโอเพลง Seal the Love กันดีกว่าครับ
Seal the love. Cherish your life. Seal the love ความฝันที่เฝ้ารอแต่มีเวทมนต์บันดาลให้มันเป็นจริงดังหัวใจในนาทีนี้ อยากอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ต่อไป เสียงของเพลงที่บรรเลง จะไม่เงียบเหงาเดียวดายเมื่อมีเราร่วมกันร้อง Jumping to the music, dancing to the groove and you ทุกสำเนียงและเสียงที่ตรึงหัวใจ พาใจฉันล่อง ลอยข้ามฟ้าไปถึงตะวัน และลืมสิ่งนั้นไม่ได้ คือ Ticket to the fantasy เธอกระซิบเบาๆริมหาดทรายหาดนั้น ฉันยังจำจวบจนครั้งนี้ ว่าจะไม่มีใครมาพรากให้เราต้องไกลกัน จะกี่คืนกี่วันจะมีฉันและเธอ ทุกทุกอย่างช่างสวยงามและสดใส เก็บเอาทุกสิ่งและยังจะจำมันคืนที่สวยงามก้าวเดินต่อไปตราบที่ไม่ลืมและยังเก็บมันในหัวใจ Seal the love ความฝันที่เฝ้ารอ ดังมีเวทมนต์บันดาลให้มันเป็นจริงดึงหัวใจในนาทีนี้ อยากอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ต่อไป Seal the love, seal the love. Cherish your life. Seal the love ความฝันที่เฝ้ารอ ดังมีเวทมนต์บันดาลให้มันเป็นจริงดึงหัวใจในนาทีนี้ อยากอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ต่อไป
เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกกับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้หน่อยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขึ้นมาครับผม
เสียงของเพลง ที่บรรเลง จะไม่เงียบเหงาเดียวดายเมื่อมีเราร่วมกันร้อง
สำหรับวันนี้ครับ
Jumping to the music, dancing to the groove
ผมหลิว อาร์ จีที ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ทุกสำเนียงและเสียงที่ตรึงหัวใจ
สวัสดีครับผม
พาใจฉันล่องลอยข้ามฟ้าไปถึงตะวัน และลืมสิ่งนั้นไม่ได้ คือ Ticket to the fantasy เธอกระซิบเบาๆริมหาดทรายหาดนั้น ฉันยังจำจวบจนครั้งนี้ ว่าจะไม่มีใครมาพรากให้เราต้องไกลกัน จะกี่คืนกี่วันจะมีฉันและเธอ ทุกทุกอย่างช่างสวยงามและสดใส เก็บเอาทุกสิ่งและยังจะจำมันคืนที่สวยงามก้าวเดินต่อไปตราบที่ไม่ลืมและยังเก็บมันในหัวใจ Seal the love ความฝันที่เฝ้ารอ ดังมีเวทมนต์บันดาลให้มันเป็นจริงดึงหัวใจในนาทีนี้ อยากอยู่ตรงนี้ในโลกใบนี้ต่อไป Seal the love, seal the love.